สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับมนฟิล์มนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันพิเศษอย่างหนึ่งสำหรับฟิล์ม เป็นวันเกิดฟิล์มอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาถ่ายคลิปนะคะ เป็นวันเกิดหนึ่งวันใช่ไหม หนึ่งวันทำอะไรบ้างในวันเกิด อี พี ที่สองนะคะ ถ้าใครยังไม่ดู อี พี แรกก็ปีที่แล้วเนาะ อาจจะแบบมีไปทุกๆปีเลยสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะไปเรียนตามปกตินะคะ แล้วก็จะไปไหนกันบ้างเราก็ไม่รู้เหมือนกันในวันเกิด เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู vlog วันเกิดสำหรับวันนี้กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็มาเข้าห้องเรียนแล้วทุกคน ถือกล้องลำบากมาก ถ่าย vlog วันเกิดค่ะ
วันนี้วันเกิดใคร
วันเกิดเขา กลับเอาไหม วันนี้เราก็จะมีส่งงานนะคะ ส่งงาน สองงาน เดี๋ยวก็คงให้ติดตามกันใน YouTube ต่อไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างอะไรทำนองนี้นะคะ ฟิลกลับแล้ว บอกปื้มอ่ะ เดี๋ยว อะไรยุ่งอะไรกับกิ๊กเราเนี่ยฮะ ฮะ อะไร
กูมาก่อนมึงนี่ผัวกู
ทีม
มาจะเกิดไม่ได้เกิด มาจะเกิดชิงมาเกิด
พี่พีฟของหนู ถ่ายวิดีโอ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้ วันนี้ก็ ยัง ไม่จบนะคะ เรียนเสร็จก็กลับมาที่หอแล้ว แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะมีกินเลี้ยงกันเหมือนทุกๆปีนะคะ อย่างปีที่แล้วเราก็ไปกินกันที่ไหนนะอ่าสเต็กบิโฟใช่ไหมก็ แต่ว่าวันนี้เราจะไปกินหมูกระทะกันนะทุกคนที่ร้านเก้าอี้ไม้ข้างหอเราตรงนี้เองนะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราชวนเพื่อนๆมาด้วย แล้วก็มีรุ่นน้องปีหนึ่งแก๊งหางานให้น้องของเราเองนะคะ ปีหนึ่งมาแน่ๆ ปีหนึ่งเขาแบบรับปากแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเจอกับน้องๆกันตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วห้าโมงครึ่งเออ เดี๋ยวเราต้องไปไปเอารถซะ โอ้แสงจ้ามาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับปีหนึ่งคนนึงน้องนกนะคะ น้องนกอยู่หอตรงนู้นเดี๋ยวเราต้องไปรับน้องนกก่อน ไปเจอน้องนกกันค่ะ คนเราถึงแล้วน้องนกคะแป้งคะ ถึงแล้วนะคะนี่นะคะ เออเราเข้าไปข้างในกัน สายปะสายปะ เอ๊ะปีหนึ่งไม่เจอกันนานเลย ถึงมากเลยพี่ นะคะกว่าจะเด็ดมาได้ พี่ขยับมาให้ก่อนนั่งนะ ตอนนี้มากันครบแล้ว พี่แป้งค่ะครับโอ้ กินไหม กินไหมไม่กินได้ไหมครับ
ไม่ต้องโอนก็ได้ค่อยเฮ้ยมันเอียงฝั่งนู้น
มังกร อะไรเนี่ยเสียบิ๊กทำอะไรเนี่ย
เสียโอไม่มาหรอ
เที่ยวกับเพื่อนชาย ก่อนก็ได้นะ เริ่มอิ่มยัง
ยังเดี๋ยวมึงกินเสร็จตัวเองตักของมา
ยัง ก็มีบิ๊กอยู่ทั้งคนไง บิ๊ก บิ๊กไม่มองกล้องเลยทำไมไม่มองกล้องเนี่ย ไอ้กอน เราหลบได้ไหม
ก็เลยเซเว่นแล้ว สู้ไป เอ เก้าดีกว่า
ก็เนี่ย มันบอกว่าแบบ มันให้เหมือนจะมาแทนที่ มันได้ของ เอ เจ็ดมา
อะไรเนี่ย
บิ๊กไอติมอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
เนี่ย
เอ เจ็ด เอ ห้าพันหนึ่ง
โอ้ยมัน
โอ้ยมันดูเบาบางมากอ่ะ
ร้อนอ่ะ
ก็มันเบาบางมาก
นะครับเราจะไปกินไอติมกัน ใช่ไปเลย ต้าตักให้พี่นะ
ได้เลย
เออทีมอะไร
เอาช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่
ตักเอง ถามเฉยๆไม่มีอะไร
นิดนึง
เข้าสู่ช่วงตักให้พี่ก่อนปะ
มันตักของมันเอง
อุ้ย ลืม
ไอ้เหี้ยเจ้าของความเกิด
อันนี้มีหน้าที่ถือ
คนตัวใหญ่ให้ถือ คนตัวเล็กตักก็เยี่ยม เฮ้ยเอาเรื่อง โอ้โห
ตอนนี้เรากินหมูกระทะเสร็จแล้วเราจะไปไหนกันต่อคะน้องต้า
ไปเขาสามมุกครับ
ไปเขาสามมุกทำไมน้องฟิล์มน้องบีม
ไป
ไปทำอะไรคะ
ไปถ่ายรูป
เราไปถ่ายรูปกันนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เขาสามมุกเลยเนาะ ตอนนี้ถึงเขาสามมุกแล้วค่ะทุกคนวันนี้น้องๆจะมาถ่ายดาวกันนะคะน้องต้าครับ
ครับ
น้องฟิล์ม วันนี้เรามีเด็กใหม่มาเพิ่มด้วยทุกคน น้องบีมกับน้องลีโอใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะเด็กใหม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อโอครับ
ชื่อโอค่ะ น้องบีมอยู่ไหน น้องบีมนะคะ มีเด็กใหม่มาต้องสองคนแน่แก๊งหางานให้น้องมีสมาชิกเพิ่มแล้วนะคะก็คือวันนี้เรามาถ่ายดาวกันใช่ไหมน้องต้าคะ
ใช่ครับ
แล้วทุกคนมาถ่ายอะไรกันคะ
มาถ่าย portrait กลางคืนกันครับ
ก็คือไอ้เจ้าฟิล์มนี่มันเอาแฟลชมาไว้บนเนี้ยรู้ไหมว่ามันหนัก มัน เป็นแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
วันทูเดือนปี ไม่ไป
เราเจอลิงน้อยอะทุกคน
ครับ
ว่าวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะขอบคุณเด็กๆมากที่พามาเที่ยวค่ะบ๊ายบาย